และลำดับนี้ไปขอเราท่านทั้งหลาย ดึงจิตให้
ภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองประธานในพิธีที่เคารพ กระผม นายถวิล พุทธจางประธานเครือข่าย
ตามโครงการใต้ร่มพระบารมี ยี่สิบเอ็ด ปี กองทุนแม่ของแผ่นดิน ทุนตั้งต้นแห่งความดีงามในการป้อง
เตรียมตัวนะครับสามบ้านไผ่ล้อม หมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านค่าย อำเภอบ้านค่าย
ขัตตังสุมังคาระสุปปาตัง
มีท่านผู้ใหญ่ที่ได้รับรางวัลผู้ใหญ่ยอดเยี่ยมประจำปีนี้ด้วยเป็นเกียรติประวัติของระยอง ของบ้านค่ายของบ้านเราด้วย หก บ้านวังโพรงหมู่ที่เจ็ดตำบลชุมแสงอำเภอวังจันทร์ เจ็ดบ้าน ห้อยหัว หมู่ที่แปด ตำบลห้วยทับมอน และแปดกระเฉดบนหมู่ที่สามตำบลมาบข่าอำเภอนิคมพัฒนา แล้วก็จะตามด้วยผู้ที่จะเข้ารับพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ตามลำดับ สักครู่ครับ พระฉายาลักษณ์นะครับหนึ่ง เหมือนเดิมนะบ้านห้วยมะเฟือง และกระแส กระเฉดบนนะครับ อันนี้อยู่ในพิธีสำคัญนะครับ ผู้เข้ารับในส่วนที่หนึ่งนั้น ถือว่าเป็นนะครับเงินขวัญถุงนะครับเงินพระราชทานเพื่อนำไป เป็นสิริมงคล แล้วก็ต่อยอด นะครับในการ ปฏิบัติงานกองทุนแม่ของแผ่นดินของแต่ละแห่งทั้งแปดอำเภอ จากนี้ไปขออนุญาตผู้รับพระบรมฉายาลักษณ์ขอเชิญไป นะครับ จากนั้นก็จะนะครับจะเป็นช่วงที่จะนะครับ สอง สามเรียบร้อยนะ ครับ
เดี๋ยวเราจะเป็นทางการกันในช่วงที่สี่ตามกำหนดที่ ตัดที่ขึ้นและปล่อยขบวนนะครับรถ สี่สามสองหนึ่ง ผมจะเลย ผม ผมแดงนะ บอกผมแดงนะบอกข้อตรงนี้นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครั้งที่สองต่อเลยที่จากอำเภอเขาชะเมาครับเขาชะเมาบ้านห้วยหัว ตามไปนะครับ ต่อไป แดงนะครับ บ้านช่างพวกใช่ไหม โตแม่เจริญตามด้วยอันนี้ที่ไหนเลยตายดี อันนี้จากไหนครับ ขอบคุณครับแปดขบวนรถอันเป็นมงคลยิ่งนะ ขอบคุณมากขอบคุณมากนะขอบคุณนะครับวิสาหกิจชุมชนน้ำมะพร้าวคุณยายบรรทาย คุณสตรีบางกลางแล้วประเทศเนี่ย โอ้โหขอบคุณมากครับเอาละครับเพื่อความเป็นสิริมงคลร่วมกัน นะครับเดินเป็นกองยาวไม่ไหวก็เลยนะ เอานำนำพวกเรา